ยิงได้อ่ะดิ ไปยิงเอง <laughs> support มันมายิงเอาได้ครับมา ชนะเลย <laughs> สุดยอดครับแม่ ชนะเพราะเอาปืนยิงนะทุกคน <laughs> สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผมก้องสร้างกันอีกแล้ว วันนี้ทางเกม Overwatch ครับ วันนี้ก็น่าจะเห็นแล้วเราผมเล่น skin อะไรแต่ว่าตอนที่ผมตอนเนี้ยยังไม่มี skin นะครับสำหรับ Tropical นะครับที่แปลว่าเขตร้อนหรือว่าประมาณชุดแบบชุดไปทะเลชุดไปแบบเที่ยวหน้าร้อนนั่นเองนะครับซึ่งไม่มีนะซึ่งในผมก็มีกล่องอยู่ก็มาเปิดกล่องกันแล้วกันนะครับก็ มันจะได้ไหม มี6กล่องเนี่ยทักหน่อย เห็นของแล้วแบบอยากจะร้องไห้นะ ครับผม เปิดหน่อย เฮ้ยทองมา ครับผม <laughs> ลูซิโอโอกันเลยทีเดียวครับ ม่วงครับผม โอ้โหซ้ำเฮ้ยมันซ้ำแล้วเหรอ skin ยังไม่ได้หลาย skin เลยนะ ไม่มีอะไรให้เห็นเลยนะครับเรียกได้ว่า เรียกได้ไม่มีเลยครับผม สุดยอดจริงๆอันสุดท้ายละ ไม่มีก็โปรดเอา ครับผม <laughs> เรียกว่าเดี๋ยวเงินเหลือนะฮะ 19,000นะครับ คิดอะไรเยอะแยะครับโปรดสิครับ ใส่เลยมา ไปเที่ยวทะเลดีกว่าทุกคนมาครับผมลุยกันอะไรวะเนี่ยแล้วมันเข้าเกมเปิดมาคือเข้าเกมนี้เหรอเฮ้ย Tropical จัด เรียกว่าวันนี้พักร้อนนะครับทุกคน โอ้โหสุดยอดโอ้โหโอ้โหแล้วคือผมฮิวไม่ได้ ไปเพื่อน ไปเพื่อนเพื่อนต้องไม่ตายเพื่อนนี่เพื่อนต้องไม่ตาย นั่นแหละเพื่อนเยี่ยมครับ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 ยิงเลยครับผมนั่นแหละเพื่อน อ้าว ตายหมดเลยอ้าวเพื่อนได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยเพื่อนนั่นแหละครับสุดยอดครับ ฮาวมาชิว โอเคครับผมเอาอะไรเพื่อนอะไรอะไรอย่า ยิงครับยิงครับยิงนั่นแหละบ๊ายบายเพื่อนนะเพิ่งโดดไปเลยเมื่อกี้ วิดวีดวิดวีดเลย เอามะพร้าวเป็นปืนครับ ตัวครับนะบิกิตครับบิกิตบอกหลับเลย ไปเลยเพื่อน โอ้เพื่อนใจเย็น เมื่อกี้น่าโยนฮิวนะเมื่อกี้ สวยครับสวย สวยเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละสวยเลย อ้าวฝั่งนู้นเริ่มเกมเลย <laughs> ไปครับทุกคน ยิงครับ ไปครับทุกคนเย้ย sniper ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฮิวได้ฮิวไปครับทุกคนไม่รีบไม่รีบไม่ร้อนนะ ไอ้ยา ว้าวฮิวก่อนฮิวก่อน ultimate มาแล้ว ultimate มามีใครยิงได้มั้งเนี่ยมีรถท้องคนเดียวเย้ยเพื่อนใจเย็น ฮิวก่อนเอายา โอ้ไม่ไหวมั้งเพื่อนโอ้ย เอ้ยเพื่อนไม่ไหวว่ะเพื่อน โอ้โหไม่ไหวแล้วมั้งยูจินอย่างนี้โอ้โหน่าจะไม่ไหวครับ มาทุกอย่างลูกบอลอะไรต่างๆกลับมาก่อนเพื่อน กลับมาก่อน โอเค โยนให้เพื่อนก่อนแล้วกันฮะ เพื่อจะช่วยเพื่อนได้ฮะ เอเดเมจมาแล้ว เอาเกนจิบอกว่าอยู่ดีก็ฆ่าตัวตายครับทุกคน โอ้ my god ไปดิเพื่อน ยิงได้อะดิ ไปยิงเอง <laughs> support มันมายิงเอาได้ครับมา ชนะเลย <laughs> สุดยอดครับแม่ ชนะเพราะเอาปืนยิงนะทุกคน <laughs> ลุยต่อ พักร้อนกันเถอะทุกคน บอกเลยว่าร้อนร้อนร้อนทุกฤดูครับประเทศไทยนะครับ <laughs> โอเคครับไป Let's go let's go Enemy radar yeah ไปเลยเพื่อน นั่นแหละเพื่อนเยี่ยมเลย ไปเลยเพื่อนนั่นแหละเพื่อนโยนไปนั่นแหละเพื่อนสู้ในนั้นสู้ในวงสู้ในวงเพื่อนสู้ในวง เราได้เปรียบเราได้เปรียบเราได้เปรียบ เราได้เปรียบเราได้เปรียบเราเริ่มไม่ได้เปรียบแล้ว ไปเลยเพื่อนไปเลยไปฮิวฮิวกดฮิวไปเลยเพื่อน โอ้เพื่อนเลือดจะมีแล้วเลือดผมเนี่ยไม่มีแล้ว โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยเพื่อนถามจริง ไปเพื่อนห้ามฮิวไปเฮ้ยฮะเฮ้ยไม่อมตะไป immortality โอเคเพื่อนจะมาแล้วจะมาแล้วเพื่อน สวยเพื่อนเพื่อนฮิวไม่ได้เพื่อน เออไปเลยเพื่อนนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมสวยไม่สวย เออโอ้เพื่อนเพื่อนใจเย็นนะครับ โอ้โหฟาลา จะคิดกันจะโยนอีเลยแต่ว่าไม่ทันครับ คูดาวพอดี โบเข้าไปเต็มหน้าเต็มตา โยนไปแล้วถึงไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหไม่รอดครับ ไม่มีใครรอดเลย ผมมีฟาลานะ เออไปเลยเพื่อนไปโอ้เพื่อนใจเย็น โอเคเพื่อนไปอัลติเมทมาแล้วนะ เพื่อนฮิวไม่ได้ครับเพื่อนผมฮิวเพื่อนไม่ได้ครับ บ้าเอ้ย ไปเลยเพื่อนไป เออไปเลยเพื่อนไปบอกแล้วยิงเอาก็ได้ยิงเองก็ได้ครับไปเพื่อน โอ้ไม่ไหวเพื่อนฮิวก่อนฮิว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 ที่สุดแล้วตอนนี้ฮิวที่สุดแล้วตอนนี้ ไปเพื่อนฮิวแล้วฮิวแล้วนะครับโอ๊ต บ้าเอ้ยหลับเลย เพื่อนอยู่ในวงก่อนอยู่ในวงก่อนเออนั่นแหละฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอ้โหจะสิเกรนฟอร์โบมครับ ได้ไหม ได้กับตอนเซิร์ฟไหมเพื่อน ไวเรดวิวไปแล้วได้ไหมเพื่อน ผมโยนไว้ก่อนนะผมไม่รู้ได้ไม่ได้ฮะโยนติดอ้าวติดด้วยโถมาแค่นี้เอง โอ้ไม่ถึงครับ วินสันละวินสันมาจากการใครวะ ไปเลยเพื่อนมา ไปเลยเพื่อนวิดีโอเมเกอร์มาแล้ว เพื่อนชุบฮิวไปได้ เออฮิวก่อน ไปเพื่อน ฮิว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  ไปเลยเพื่อน เออ เออโอ้โหทำสุดๆแล้วนี่คือสุดๆแล้ว มันไม่ตายหรอนะโอ้โห เพิ่งเปลี่ยนเป็นตัวที่เอาไว้ยิงศัตรูครับเออ โอ้ my god เรียกว่าเดี๋ยวจะจบเร็วไง ดูต่อหนึ่งเกมครับทุกคน ไปครับลุยกันต่อฮะ เรียกว่าเอาให้ครบนะเอาให้ครบ3รอบนะเดี๋ยวไม่ครบแล้วเดี๋ยวมันจะ ไม่เท่นะมีดูฟิตแล้วครับตอนนี้น่าจะมีตัวล้วงแล้วฮะ โอเค ใครหลับวะน่ะอ้าวทีว่าหลับไปแล้วครับ ไปเลยเพื่อนอ่ะโยนไปก่อนแล้วกัน ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนสวยครับ ต้องยิงมาแล้วต้องยิงมาแล้วเพื่อนไปเพื่อนไป ลงไปเลยครับโอ้โหลงไปเลยฮะ
อะไรวะ
ผู้คนไทยด้วยเอ้ยคนไทยว่ะทุกคน เมื่อกี้เหมือนแบบ ไปตีกันพอดีครับตีแล้วล่วงฮะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนตายฮะเดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตายไม่ได้เพื่อนไม่ได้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  ทักฮิวยิงชีพฮิวยิงชีพ ไปครับ ultimate มาแล้ว ultimate charging อ้าวลูกบอลเป็นยังไงเอาล่วงเลยแล้ว <laughs> ล่วงสองรอบเลยครับ ไปเลยเพื่อนจัดการมัน ไปเลยเพื่อนนั่นแหละเพื่อนสวย สวยพี่สวย อะไรเพื่อนสวยมากโยนมาก่อน บ้าเอ้ย ฮิวก่อนอะฮิวผมฮิวอะผมฮิวเต็มที่แล้วแหละฮิวเต็มที่แล้วเนี่ย โอ้ my god มันไล่ยิงผมมันไล่ยิงผม บ้าเอ้ย ไปเลยเพื่อนฮิวไม่ทันบ้าเอ้ย โอเค ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตายทันทีอย่างน้อยก็ตายครับโอเค ไปยิงเอาเลยครับทุกคนไป ไปเล่นไปเบียดเลย <laughs> เฮ้ยเพื่อนไปเลยนะครับไปเลยครับผม ฮิวครับฮิวฮิวฮิวรัวฮิวรัว โยนไปครับ ไปเลยเพื่อนโอ้โหได้อยู่ ผมนี่ฮิวผมนี่ฮิวผมนี่ฮิวเลย โอ้ยเพื่อน สวย ไปเราจะไม่ยอมแพ้ทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้ฮะ โดดขึ้นไปฮะ ไปครับฮิวไว้ฮิวไว้ ultimate มาแน่ๆก็อตยูผมเชื่อผมดิ ไปครับเข้าก็ ช่วยยิงครับทุกคน ไปครับทุกคน ยิงครับยิงเอาเลยยิงเอาเลย <laughs> สุดยอด สุดยอด ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อนนะครับไปโยนนะครับโยนท่าฮิวเอ้ยโยน immortal ไว้นะฮิวแล้วก็ฮิวไปฮิวไปไม่ตายนะครับสุดยอดครับ เรียบร้อยแล้ว ว้าว มันจัดๆครับทุกคน มันยิงผม ไม่ตายด้วย โอ้โห สนุกดีครับแม่ Baptist
Play of the game.
ฮะช็อตไหนอะ มันมีช็อตที่ ultimate ตายเหรออ๋อช็อต วูฮอกปะ วูฮอกอ๋อวูฮอกดันออกไปนอกโลกครับอนาฮิวไม่โดนอนายิงหลับไม่โดนครับอ๋อ ดูเดือดเล่นผ้ากันไปนะครับแหมฮิวกันดูเดือดจริงๆครับผมบอกเลย ผมมีแต่คนโหวตให้นะฮะ <laughs> โอเคครับผมจบไปแล้วฮะกับ Baptist Tropical นะครับหรือว่า Baptist เรียกว่าชุดไปเที่ยวทะเลแหละนะครับเรียกง่ายๆเลยนะครับ Baptist ไปเที่ยวทะเลนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่เท่ดีนะครับเรียกว่าเป็นชุดชิลๆของตัวละครตัวนี้แต่รองเท้ากับเป้สะพายหลังไม่ชิลเลยนะครับแม่พี่ไปทะเลพี่ก็แม่แต่ก็มันเป็นชุดของเขาอะเนาะ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้gongzaเดี๋ยวผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน ท่านี่กวนตีนมากสวัสดีครับ